สวัสดีค่ะ มาพบกับ episode พิเศษนะคะ ก็คือ Dimoo นะคะ Unboxing อีกแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเอ่อกัดอัดคลิปแบบว่า Unbox ตัวเล็กๆ แบบว่าไอ้กล่องเล็กๆอ่ะซีรีส์ไปประมาณ สองสาม อันแล้วอ่ะ แล้วก็แบบว่า <laughs> มันนานมากแล้วก็เลยไม่ได้ตัดลงนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายใหม่แล้วกัน เพราะว่ามีงอกมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะน้องมีพันเปอร์เซ็นต์ตัวใหม่มาแล้วนะคะ ถ้าจะไม่ผิดกัดเคย Unbox หกตัวนั้นนะคะ ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็รอบนี้นะคะ มีพันเปอร์เซ็นต์ตัวที่เจ็ดออกมา เราก็ต้องแบบซื้อมานะคะ อันนี้กันก็ pre-order เข้าไทยมานะคะ ก็โดนค่าหิ้วไปไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้หนักมาก เพราะว่าน้องก็เปิดราคามาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ แต่ความน่ารักของคอลเลกชันนี้คืออะไรรู้ป่ะคะ เดี๋ยวไป ชื่อดือแทบจะมีทุกอย่างของคอลเลกชันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวติดตู้เย็นนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะได้ใช้งานจริงก็คือกระเป๋า แล้วก็ในที่สุดนะคะ น้องก็ทำ เอ๊ะ อันนี้อันนี้เป็นตัวกล่องเฉยนี่ ในที่สุดนะคะ Dimoo ก็ทำพวงกุญแจแล้ว นี่แล้วก็ยกบล็อกมาเลย เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้มี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็คือตัวนั้นนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กัดมีอยู่ประมาณ ห้า กล่องที่รอการ unbox อยู่นะคะ ห้า กล่องที่ว่านั้นคืออะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ คอลเลกชันที่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ณ ปัจจุบันที่ถ่ายตอนเดือนสงกรานต์ก็คือช่วงนี้วันสงกรานต์พอดีนะคะ วันหยุดสงกรานต์ก็เลยมีเวลาถ่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คอลเลกชันนี้ตั้งแต่แบบแรกๆนะคะ คอลเลกชันนี้เมื่อปีที่แล้วมั้ง ปลายปีที่แล้ว คอลเลกชันนี้เมื่อสงเอ่อตรุษจีนนะคะ คอลเลกชัน In the Cup ตรุษจีนตรุษจีน แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้มีเวลา คือเวลาซื้อก็แบบซื้อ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 มาวางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวนะคะ พวกนี้ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้แกะตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าแกะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูตู้ของกัตตรงนู้นนะคะ คือกัตจะต้องมี prop ของมัน ก็ถ้ายังไม่พร้อมแกะกัตก็จะดองไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียว แล้วก็ความน่ารักของคอลเลกชันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ใช่คอลเลกชันของเขานะ แต่ว่ากัดว่ามันน่าจะ collab กับ Donald Duck อ่ะ ก็คือดิสนีย์ก่อนใช่ปะแล้วพอเสร็จแล้วก็มา collab กับ Mickey Mouse ต่อนะคะ ก็น่ารักดี นี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา unbox กันมา พังเปอร์เชงอ่ะเรามาเริ่ม unbox พันเปอร์เซ็นต์กัน เริ่มยังไงดี อยู่คนเดียวด้วย เพราะว่าผู้ชายเล่นเกมอยู่ข้างบน ช่วงนี้เขาเพิ่งกลับมาจากเพิ่งกลับมาจากอียิปต์กัน เขาตีมอนฮันอยู่นะคะ กรรไกรแงะ แงะ เปิดกันจื้อดื้อเปิด อ่า เบียด จึ๊บ นะคะ เจอในกล่อง สิ่งที่เขาให้มาก็คือการ์ดวิธีการนะคะ น้องตัวนี้ อ่า รุ่นนี้เนี่ยค่ะ เป็น limited edition นะ มีแค่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่แกได้มาเป็นตัวที่ เจ็ดร้อยสอง นี่ตรงนี้ แล้วก็ ต้องมาประกอบนางด้วยนะ นางจะมีตัวมีหน้าอก มีแขน มีหู มีหัว มีนั่นนี่นู่นนั่น หกเจ็ดอันนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาดูว่ามีอะไรบ้าง มิกกี้ แผ่นมิกกี้อีกหนึ่งตาม คุณภาพงานกี้เมาส์อีกอันหนึ่ง สอนซ้อนมันเห่าอยู่เอ่อเมโลดี้ค่ะเสียงเพลง เขาเรียกว่าใช้ทุกอวัยวะในร่างกายของเราให้คุ้ม ล้มปะล้มปะอือหือแทงหน้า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 ไปไว้ไหนอะ ไปไว้ไหนฉันโอ้ย อุ้ย สอง สาม อ้า ไอ้เต้า เต้า เต้าน่ารักจังอ่ะโอ้ยดูสิ นี่นะคะ น้องก็อยู่ตรงนี้ละ มา unbox ตัวพันเปอร์เซ็นต์ต่อเลยไหมจะได้แบบว่า เอามันไปอยู่ข้างกันแล้วโคตรน่ารักเลย ก็ถือว่างานสวยนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนกับว่ามิกกี้เมาส์อ่ะก็คือเป็นแบบว่าคุณปู่แล้วก็มีคอลเลกชันมีความแบบว่าหน้าแดงเบาๆลืมตานะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่จะเหมือนกันนะคะ แค่สเกลต่างกันเหมือนไอตัวที่เป็นที่เป็น Storm อะค่ะ ก็จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องก็จะ อุ้ยใบเล็กน้องก็มีใบเสร็จมาให้ นี่ดูเห็นไหมก็จะมีตัวมาให้นะคะ มีหู มีเพลงมินิมินิมินิเหมือนกันเลย เดี๋ยวตกแต่งแป๊บเดียว มาเรามาแกะกันต่อนะคะ นั่นก็คือ กล่องสุ่ม เอ่อพวงกุญแจ อยากได้ secret ว่ะ secret มันน่ารักอะ ยังไงเราก็ถ้าเราไม่ได้ secret เราก็ได้ครบทุกตัวอยู่แล้วนะคะ ชอบตัวไหนสุดในคอลเลกชันนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดานะ ก็จะมีมิมี่ใช่ไหมมีกูฟี่ มีโดนัลด์ดัก มีชิปกับเดล มีเดซี่ แล้วก็มีพลูโตกัดชอบ ชอบอันนี้แหละ ไอตัวที่มันอยู่ด้านหน้าอันนี้แหละ แต่ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่เลยแหละ แต่แพงพอสมควร ราคาแพงขึ้นมากๆ ตัวละแปดร้อยเกือบเก้าร้อยอะ กล่องเนี้ย เท่าไหร่อ่ะ ห้าพันอะไม่ไม่ถูกเลยอะ ตัวตึงอยู่ นะคะ กูฟี่อุ้ยพลูโต เฮ้ย น่ารักว่ะ ตาขยับได้ไหม ตาขยับไม่ได้ น่ารัก แต่ตัวใหญ่อะ หนักนะ หนักอยู่เด้อ ไม่เบาเด้อ อยากได้ secret ไม่เข็ด อันนี้คือตัวที่กระชอบตัวออริ ตัวตัวตึง Please remove this one before you โอเคอะ นี่ น่ารัก เดี๋ยวก็จะ เดือนหน้ากันไปดิสนีย์แลนด์ที่ฟลอริดา เดี๋ยวก็จะเอาไปด้วยตัวนี้แหละ แกเป็นใคร แกเป็นใคร แกเป็นกูฟี่เหรอ กูฟี่ แสดงว่านั่นคือพลูโต ซิปกระเดล โอ้ย อันนี้ดูเรียบร้อยจัง ดูแบบ หยิมหยิม เรียบร้อยจัง ตามองเหลือเกิน เอ้ยไอเป็ดนี่เหมือนกันนะเนี่ย นะจ๊ะบล็อกนี้ ไม่เป็นไร น่ารัก เดี๋ยวเอาตรงคอออกนิดนึง น่ารัก อุ้ย มา แล้วก็อีกสองอันที่กัดเลือกมาของคอลเลกชันนี้นะคะ จริงๆมันมีสายห้อยมือที่ห้อยโทรศัพท์สายชาร์จแบต แต่ก็คิดว่ากัดไม่น่าจะได้ใช้ แล้วก็ อืมถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่เอามาดีกว่านะคะ แล้วก็อันนี้มันคือ magnet ตู้เย็นนะ น่ารักดี เป็นอย่างนี้ แต่แกะยากอะ น่ารัก เหมือนแบบทะลุออกมาจากทีวี เฮ้ ฮัลโหล อย่างเงี้ย มันเป็นแบบเดี๋ยวไปติดตู้เย็นเรียงๆกันนี่น่ารัก คือเขาทำออกมาแบบ collab กันน่ารักมากเลยอะทั้ง ทั้ง ทั้งอันนี้ ทั้ง เออ น่ารักอะ วางด้วยกันก่อน น่ารัก มีแต่คำว่าน่ารัก มา มาแกะอันสุดท้ายของคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือ storage box นะคะ เป็นกระป๋องที่เป็นถุงผ้าไปด้วยในตัวนะคะ คือแทนปกติเวลาเราพกถุงผ้าเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะพับๆมาใช่ปะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นทรงแบบว่ากล่อง กล่องกระปุกลุกมานะคะ ชอบอันนี้มากเลย นี่เป็นมีดที่ ไม่ค่อยคม แบบไม่ได้มีคมแต่ว่าก็เอาไว้แกะพัสดุอะไรได้ เพราะว่าการเป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วแล้วบางทีเคยแกะพัสดุ มีดแทงตัวเองกรรไกรแทงตัวเองเงี้ยนนก็เลยต้องไปซื้อแบบอันนี้มาก็ไม่รู้มันเรียกอะไรเหมือนกัน นี่ เขาจะเป็นกล่องเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ม้วนตำราคนสมัยก่อนนะคะ เด้อ นี่ แล้วมันมีสายมาให้ด้วย และนี่ก็คือผลงานของเราในคอลเลกชันนี้นะคะ นี่ เป็นอะไรที่ น่ารักนะคะ แล้วก็น่ารัก แล้วก็น่ารัก พวงกุญแจทั้งหลายทั้งแล ทั้งหลาย พวงกุญแจทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ก็มีน้ำหนักพอสมควร <laughs> มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะคะ ไม่เบาเท่าไหร่ แมกเนตที่น่ารักพวกนี้ กระเป๋าถุงผ้า เดี๋ยวกัสจะลองแกะให้ดูอันหนึ่ง และเดี๋ยวดูว่าจะเก็บคืนได้ไหม กระป๋อง เปิดฝา ถ้าข้อเสียของอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ ถ้าจากจะให้ตินะ ถ้าทำหายคือหายได้เลยฝานะ แกะมันออกมา อ้าวเหี้ย อ้าว ไม่ได้ติดกัน เปิดมันออกมาค่ะ กางมันออกมา ถุงผ้า อ๋อ แล้วเขาก็จะให้เอานี้ห้อยไว้ น้องจะได้ไม่หาย โอ้ย น่ารัก แต่ใส่อะไรไม่ได้หรอก ถุงมันเล็ก นึกว่าถุงจะใหญ่ นี่ห่านเอ้ย กูจะใส่อะไรได้เนี่ยเล็กแค่เนี้ย ฮะ กูถามจริงๆมึงให้กูใส่อะไร เล็กเท่านี้ ปะโถเอ้ย ขอถอนคำพูดว่าจะไปช้อปปิ้ง ใส่กระเป๋าตังค์กูยังไม่ได้เลยเล็กแค่เนี้ย หรือยังไงหรือจะเอาให้เด็กพกอะให้เด็กๆพกไงปะอะถุงผ้าให้เด็ก แต่ทีเนี้ย พับเก็บยังไง ให้ได้ก่อน หุยเลยหุยหุยเลยหุย หุยเลยหุยหุย ปิดมันลงไป ไม่ได้อีกนะคะ มันสู้อะทุกคนมันสู้ โอเค ปิดได้อยู่ทะเลาะกับมันเล็กน้อย ประมาณนี้นะคะสำหรับการมา unboxing Dimoo นะคะ Dimoo just Dimoo Mickey Mouse นะคะ ส่วนไอ้พวกนี้นะคะ ไอ้กล่องกล่องที่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด กล่องเดี๋ยวมีโอกาส จะ unbox ให้ดูอีกทีละกัน เพราะว่าพวกนี้ถ้า unbox เสียต้องสั่งชั้นมา มาวางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สองอันนี้ ก็ ใส่กล่องไว้มันก็สวยอะเดี๋ยวค่อยแกะออกมาแล้วกันเกียร์ขี้เกียจจูเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะคะ ก็คิดว่าก็จะเอามิกกี้เมาส์ใส่ข้างบนเพราะมันน่ารัก เดี๋ยวก็จะไปเบียดข้างบนแล้วมิกกี้เมาส์ไว้ตรงกลาง เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะรอดหรือร่วง กลัวหัวมันชนกันอะ หรือต้องวางแบบฟันปลา มาลูกมา กลัวหัวมันชนกันจังเลยหัวมันโตอ่ะ
ผมขอมาอยู่ด้วยนะคะพี่เพ่ พี่เพ่ครับ
หัวชนกันเล็กน้อย หัวมึงโตอ่ะ ได้แหละ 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 แกหัวใหญ่ไง แกมีหมวกไง แกก็เลยดูหัวใหญ่กว่าเพื่อน โอ้ยน่ารักจังเลย ไอ้เต้าของแม่แม่ น่ารัก